ถ้าเพื่อนชอบฉันก็ไม่เอาหรอก
พอได้แล้วน้ำอิง หลายรอบแล้วนะที่แกต่อว่าฉันต่อหน้าคนอื่นอ่ะแกเป็นเพื่อนแบบเนี้ยเพื่อนภาษาอะไรอ่ะ
นี่แนนที่หลังแกช่วยเลือกร้านอาหารที่มันดีกว่านี้ได้ปะนี่อะไรอ่ะยังกับอยู่ในป่า นี่ และร้านอะนะตอนแกจองโต๊ะเนี่ยช่วยจองโต๊ะที่มันอยู่ในแอร์ด้วยร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
บรรยากาศร้านไม่โอเคเหรอ แล้วอาหารที่สั่งมาล่ะ เป็นไงบ้าง
อาหารบ้านมากแนนฉันบอกเลยนะแต่ละเมนูที่สั่งมาเนี่ยหน้าปากซอยบ้านก็มีขาย แกจะเลือกร้านอาหารหรือแกจะกินอาหารอะไรอะ่ะช่วยทำให้มันดีๆหน่อยได้ปะอย่าให้คนอื่นเขารู้ได้ปะว่าแกไม่ลืมกำพืชตัวเองอะ ตัดสวอ เช็คบิลด้วยค่ะ
ทั้งหมด660ค่ะ
660 บาท หาร 3ก็คนละ220
น้ำอิง คนละ220
แกออกไปก่อนได้ปะฉันไม่ได้พกเงินสด
แกไม่มีเงินสดแกก็โอนเงินให้ฉันได้นี่
รู้แล้วเดี๋ยวโอนให้แกออกไปก่อนดิ
ออกไปก่อนอีกแล้วเหรอ นี่น้ำอิง ทุกครั้งที่เราไปทานอาหารด้วยกันเนี่ยแกให้พวกฉันสองคนเนี่ยออกให้ก่อนตลอดเลยนะแล้วไม่มีครั้งไหนเลยนะที่แกจะคืนเงินพวกฉันสองคนน่ะ
นี่ก็มันยิบย่อยป่ะเดี๋ยวฉันโอนทีเดียวแกก็รวบๆมาแล้วกันไปเข้าห้องน้ำแล้วปวดท้องหลบหน่อยค่ะ
นี่ครับ660 บาท
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย น้ำอิงเพื่อนเราเนี่ย เป็นคนประเภทไหนกันเนี่ย ชอบพูดจาไม่ดีกับเพื่อน ชอบเอาเปรียบเพื่อนอีก ดูนี่น่ะกี่ครั้งแล้วเนี่ย กินด้วยกันแต่ไม่เคยยอมจ่ายเงินสักครั้ง
Good morning ค่ะเพื่อนชายสุดหล่อแก มีเรื่องจะเมาอ่ะ นี่แก ยายอ้อยที่อยู่แผนกบัญชีอ่ะ วันก่อนเว้ยฉันไปงานแต่งนางมาและ after party นะงานนางอ่ะกับข้าวง่อยมากแต่ชุดเจ้าสาวอะนะแกอย่างเต๋อแบบไม่เข้ากับตัวนางเลยอ่ะและที่สำคัญนะพุงแบบนี้เลยอะแกไม่เห็นสวยเลยฉันว่านะแต่งไปไม่นานอะสามีนางน่าจะเบื่อน่าจะหย่าว่ะแก
น้ำอิง นี่แกเอาอีกแล้วเหรอ นินทาคนอื่นเขาแต่เช้าเลยเนี่ยนะ
ก็แค่เล่าสู่กันฟัง ก็อารมณ์ดีเหมือนกันไงแก แล้วนี่ แนนมายังอะ
ยังอ่ะ
เออ แล้วเรื่องแนนอะ วันก่อนนะ ฉันไปบ้านนางมา บ้านหลังใหม่ที่นางเพิ่งดาวไปอะเห็นว่าวางดาวไม่กี่บาทเองนะเว้ย ผ่อนเดือนนึงตั้ง10,000 กว่าบาท และคิดดูดิ เงินเดือนพนักงานอย่างเราจะไปไหวได้ไง ฉันว่านะที่นางออกแบบเนี้ยไม่ได้อยากมีบ้านสวยๆอยู่หรอก แต่ว่าอยากจะมีไว้อวดคนอื่นมั้งว่าบ้านมันอะหลังใหญ่
พอได้แล้วน้ำอิง นั่นแนนเพื่อนเรานะ นี่แกไปนินทาแนนแบบนั้นทำไมอ่ะ
เมาส์กับแกไม่สนุกเลย ไปดีกว่า อุ๊ย สวัสดีจ้ะแนน ไปซื้อกาแฟกันนะ
แม็ก นี่น้ำอิงมานินทาคนอื่นอีกแล้วใช่ปะ รวมถึงนินทาฉันด้วย ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยอะ ว่าทำไมน้ำอิงถึงมีนิสัยแบบนี้อะ นิสัยแบบเนี้ยเป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะพูดต่อว่าคนอื่นพูดได้แย่กับคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นอีกอะเมื่อไหร่จะเปลี่ยนนิสัยตัวเองสักที ที่ฉันพูดแบบเนี้ยฉันเป็นห่วงมันนะแกกลัวว่ามันอะจะไปเจอตอเข้าจะงานเข้าตัวซะเอง
นอกจากจะพูดจาไม่ดีกับเพื่อน ชอบเอาเปรียบเพื่อนโดยการกินข้าวแล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์ให้คนอื่นออกให้ก่อนอีกเนี่ย ยังจะมีนิสัยใหม่เพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะ คือการชอบนินทาคนอื่นแล้วก็นินทาเพื่อนของตัวเอง
เพื่อนแบบไหนกันวะเนี่ย
นี่พวกเธอทำงานกันแบบไหนเนี่ยทำให้บริษัทฉันเสียหายมากมายแบบเนี้ย ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
แม็กเลยค่ะ คือพอดีว่าวันนั้นนะคะแม็กเขาไม่ได้เข้าประชุม เขาตื่นสายนะคะ เขาก็เลยไม่รู้สโคปงานต่างๆ จนมีการผิดพลาดเกิดขึ้น หนูขออนุญาตขอโทษคุณหญิงแทนแม็กด้วยนะคะ คราวหน้าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
คราวหน้าใหญ่พลาดอีกนะ ไม่งั้น ฉันจะไล่ออกยกทีม โดยเฉพาะเธอ ในแม็ก
สวัสดีค่ะ
นี่น้ำอิง แกไปพูดจาแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ ฉันยังไม่ทำอะไรเสียหายเลยนะ แกไปพูดแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
โห ก็อยู่ทีมเดียวกันปะวะ เป็นเพื่อนแท้กัน รับผิดแทนกันแค่นี้ไม่ได้ไง แกประวัติใสสะอาดตั้งเยอะ ฉันโดนมาไม่รู้กี่รอบแล้ว ช่วยรับๆไปหน่อยไม่ได้ไง
นี่ น้ำอิงเพื่อนเราเนี่ยเอาอีกแล้วนะ นอกจากจะพูดจาไม่ดีกับเพื่อนชอบเอาเปรียบเพื่อนชอบไม่จ่ายเงินค่าข้าวเนี่ย ยังชอบพูดจาให้ร้ายแล้วก็โยนความผิดให้คนอื่นอีกอะ
แก เห็นผู้ชายที่อยู่ตรงโต๊ะสี่ปะ อืม ฉันเห็นเขามองมาทางนี้หลายรอบแล้วอะ เขาคือคุณชวินเว้ย เป็นลูกเจ้าของบริษัทส่งออก โคตรรวยเลยนะเว้ย
แล้ว
แล้วเขาก็มองมาทางนี้หลายรอบแล้วไง ฉันว่าเขาต้องชอบฉันแน่ๆเลย นี่แนน อุ๊ย แนน นี่แกทำอะไรเนี่ย น้ำส้มหกใส่ขาฉันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย เช็ดให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย นี่
แกจะให้ฉันเช็ดให้อะนะ
อุ้ยเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
น้ำอิง ทำแบบนี้มันเกินไปแล้วไหมอ่ะ เท้านะให้เพื่อนลงไปเช็ดได้ยังไงอ่ะแค่น้ำแค่นี้เช็ดเองก็ได้ป่ะน้ำอิง
ก็ ฉันอยากให้เพื่อนเช็ดให้อ่ะ เช็ดให้ฉันเลยแนน เช็ดให้ฉันหน่อยดี
อืม
นี่ ไม่อะแนน มันยังไม่สะอาดเลยเช็ดอีกสิ
แกฉันมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ขอโทษนะครับ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
จะเข้ามาขอไลน์ฉันตอนนี้เหรอคะ พอดีว่าไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ เพื่อนเช็ดเท้าให้ฉันอยู่อะค่ะ ยังไม่ค่อยสะดวก
อ๋อครับ ผมจะเข้ามาขอไลน์อะครับ แต่ไม่ใช่ไลน์คุณนะครับ ผมจะขอไลน์คุณคนนี้ครับ
ฉันเหรอคะ
คือผม ชอบคุณนะครับ ผมขอไลน์คุณได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ผมชวินนะครับ
แนนค่ะ
แล้วเราไลน์คุยกันนะครับ
นี่แนน นี่แกตั้งใจแย่งใช่ปะทำไมเห็นว่าเพื่อนชอบแล้วยังแย่งอะ
แกฉันก็นั่งกินโดนัทกับแกอยู่เนี่ยฉันจะไปอ่อยตอนไหน
ไม่จริงอะเขามองฉันตั้งนานแล้ว แกต้องอ่อยเขาแน่ๆเลยเขาถึงมองแกแบบเนี้ย
หยุดได้แล้วน้ำอิง ทำแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้วเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยฉันไม่เห็นว่าแนนจะไปอ่อยคุณชวินเขาตอนไหนเลย
ก็แกเป็นผู้ชายนี่ จะไปรู้อะไร มารยาผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ถ้าเป็นฉันน่ะ ถ้าเพื่อนชอบฉันก็ไม่เอาหรอก
พอได้แล้วน้ำอิง หลายรอบแล้วนะที่แกต่อว่าฉันต่อหน้าคนอื่นอ่ะแกเป็นเพื่อนแบบเนี้ยเพื่อนภาษาอะไรอ่ะ
ใช่ แกรู้ตัวบ้างไหมว่าแกพูดจาไม่ดีกับเพื่อนแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
นั่นน่ะดิ แล้วคนอย่างแกนะ ไม่ควรที่จะมีเพื่อนด้วยซ้ำเราเลิกคบกัน
ใช่ และถ้าเกิดแกยังทำนิสัยแบบนี้อยู่อีกเนี่ยนะ ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนเขาเอาแกหรอก ส่วนค่าอาหารมื้อนี้เนี่ย แกก็จ่ายไปแล้วกัน ไปแนน
แนน แนน แม็ก แล้ววันนี้ฉันต้องจ่ายเหรอ
เฮ้ย น้ำอิงเพื่อนเราเนี่ย เป็นคนประเภทไหนกันเนี่ย ชอบพูดจาไม่ดีกับเพื่อน แถมยังเอาเปรียบเพื่อนอีก นี่ อะไรวะอันสุดท้ายอะ
ไม่ได้รอแล้วหลักลืม
แค่นั้นเลย
อันสุดท้ายใช่เหรอไม่มีอันสุดท้ายเหรอ
มันคือ ก็คือเขาเอาเปรียบน้ำอิงมานินทาคนอื่นแล้วใช่ปะ รวมถึงฉันด้วย โอเค
และถ้าทำนิสัยแบบนี้เนี่ยนะ ก็ไม่มีหุ้ยเอาไป
พอได้แล้วน้ำอิง ฉันให้แกต่อว่าฉันเอ้ยขอโทษ
ฉันอุตส่าห์เบี่ยงหลบให้เธอแล้วเธอก็ช่วยไปข้างหน้าหน่อยสิ
พอได้แล้วน้ำอิง ฉันให้แกว่าฉันมาหลายรอบแล้วนะ เธอว่านี่แกว่าฉันแกเหยียดฉัน
แต่ที่สำคัญน่ะ ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่เอาของเพื่อนหรอก
ใครจะออก
ไม่ออกพวกพี่ต้องสั่งสอนแล้วแล้วพี่จะรู้
อ้าว อ่านอ๋อ
แกหยุดสักทีเหอะแล้วหนูก็จะพูดสลับกัน
อ่า